โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์สอง นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปรแกรมโกงสล็อตนะครับผมเป็นของ ยูฟ่า จี สอง เอ็น นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่น แล้วก็อยากจะใช้โปรแกรมโกงสล็อตนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ ยูฟ่า จี สอง เอ็น ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เล่น ยูฟ่า จี สอง เอ็น นะครับผมฝากเงิน สามร้อย บาทนะครับผมก็สามารถรับโปรแกรมโกงสล็อตได้นะครับผมแค่เราฝากเงินเข้าเว็บนะครับผมโอเคนะครับผมแค่เราฝากเงินเข้าเว็บ สามร้อย บาทนะครับผมกับ ยูฟ่า จี สอง เอ็น ก็สามารถใช้โปรแกรมโกงสล็อตนี้ได้นะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้บนหน้าจอนะครับผมก็จะมีเว็บของโปรแกรมโกงนะครับผมก็ให้ทุกคนสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วพอเพื่อนๆฝากเงิน สามร้อย เสร็จนะครับผมทางทีมงานก็จะให้เป็นโค้ดนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นของค่ายเกมสล็อตนะครับผมเราก็กดที่เกมสล็อตของ พี จี ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นของ พี จี นะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์การบอกอัตราการชนะนะครับผมซึ่งผมแนะนำนะครับผมให้ทุกคนถ้าทุกคนจะเล่นนะครับผมก็ให้เลือกเกมที่มีอัตราการชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับผมผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะกระรอกหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคเพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมก็จะมีอัตราการชนะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันเลยเดี๋ยวผมขอเปิดเกมก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมนี่นะครับผมก็คือเกมนี้นะครับผมวันนี้ผมมีทุนอยู่ สามพันแปด สามพันแปด เศษเศษนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเป็นเบสอยู่ที่ สี่สิบ บาทแล้วก็กด auto แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันจะเข้าง่ายหรือเปล่านะโอเคนะโอเคกดไปเลยนะครับผมผมขอกด auto ไป แปดสิบ ครั้งนะครับผมที่ผมกดไปนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมทั้งหมดที่เรากด auto แปดสิบ ครั้งเนี้ยมันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับผมผม bet อยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับผมโอเคจัดไปจัดไป scatter นะครับโอ้ยอย่างนี้ก็สาม สามสิบสองบาทนะเมื่อกี้นะโอเคเดี๋ยวเรารอดูไปนะครับผมถ้ามันไม่เข้านะครับผมใน แปดสิบ ครั้งนี้นะครับผมก็ ถือว่าแบบ ยังยังไม่ดีพอนะครับผมแต่ถ้ามันเข้าจริงๆนะครับผมก็ถือว่าแบบโอเคนะ อันนี้ผมมารีวิวแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้ ไม่เอาเปรียบ คนดูนะครับผมเดี๋ยวคนดูหาว่าเตรียมอีกนะครับผมผมไม่เตรียมแน่นอนนะครับผมโอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมก็ เออสามสิบกว่าครั้งแล้วนะครับผม แต่มันเข้าตลอดนะก็แค่ scatter ยังไม่มาให้เรานะครับผม โอเค ต้องการ scatter สามอันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผม แต่ตัวสุ่มมาบ่อยมากนะครับผมโอเครางวัลก้อนโตเลยนะครับ หกร้อยหกสิบเลยนะครับผม ก็ถือเข้าง่ายอยู่นะครับผม แต่ก็ต้องดูต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับผม โอเค ผมก็เล่นเว็บของ ยู เอฟ เอ จี สอง เอ็น นะครับผมแล้วเขาก็เสนอว่าโปรแกรมโกงนะครับผมเพราะว่าผมฝากเงินเข้ามานะครับผมเขาก็เสนอมานะครับผมว่าโปรแกรมโกง ฝากเงินเท่านี้จะได้ใช้โปรแกรมโกงนะครับผมโอเค ยัง scatter ยังไม่มาเลยนะครับผมผ่านไปจะหกสิบ กว่าครั้งแล้วนะครับผมยังไม่มาให้เราเลยละกัน โอเคมาแล้วครับผมหมุนฟรีแปดรอบนะครับผม scatter สามอันนะครับผม ผมกดโทโบด้วยนะครับผมมันก็เลยเร็วเกินไปนะครับผม โอเค เกมนี้มันจะล็อกนะครับผม นี่นะครับผมพอเข้าแล้วมันจะล็อกเป็น Y นะครับผม ถ้า ถ้าผลไม้มันเหมือนกันนะครับผมมันก็จะล็อกให้เรานะครับผมโอเคตอนนี้ผ่านไปสี่รอบแล้วนะครับผมอุ้ยรางวัลก้อนโตเลยนะครับผมหกร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับผม เหลืออีกสาม free game นะครับผม โอเครางวัลก้อนโตอีกแล้วนะอุ้ย ถือว่ามันเข้าง่ายนะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับผมโปรแกรมโกงนะครับผม อุ้ยตัวแพงซะด้วยนะครับผม เท่าไหร่ เฮ้ยมันตัวแพงนั้นเนี่ย ตัวแพงอุ้ย เป็นพันเลยเหรอ อุ้ยรางวัลซูเปอร์เลยเหรอระดับซูเปอร์เลยทุกคน ถือว่ามันใช้ได้นะทุกคน อู้เก้าพันสองเลยเหรอ อุ้ยถือว่าแตกดิครับรออะไรอุ้ยอย่าเพิ่งแชทมาเดี๋ยวครับ ปิดไปก่อนอุ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้วทุกคน ก็มันแบบเต็มแผงอะเกือบเต็มแผงอะอุ้ยคราวนี้เท่าไหร่วะ อุ้ยทุกคนถือว่าใช้ได้นะ ผมบอกเลย สองพันเจ็ด ยังเหลือ free game อีกหนึ่งรอบนะครับผม อุ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้วเท่าไหร่แต่มันตัวไม่แพงเท่าไหร่นะอันนี้ห้าร้อยสิบหกบาท โอ้ยได้หมื่นสามอะทุกคนทุนสามพันอะ สามพันแปดอะได้หมื่นสาม โอเค เดี๋ยวผมหยุด auto ก่อน ก็สรุปว่าโปรแกรมโกงก็ใช้ได้อยู่นะครับผม โอเค ใครอยากใช้นะครับผมก็สามารถ add ไลน์ของ ยู เอ เอ จี สอง เอ็น ได้นะครับผม แล้วก็ทำการฝากเงินเข้าเว็บของ ยู เอ เอ จี สอง เอ็น นะครับผม สามร้อย บาทนะครับผม ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับผม โอเค โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมปิดเกมแล้วก่อน โอเคนะครับผม ใครอยากเล่นก็ add ไลน์ของ ยู เอ เอ จี สอง เอ็น ได้เลยนะครับผม โอเค คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ